ด่วนที่สุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำให้ทั้งโลกต้องหันมาจับตามอง กัมพูชาบุกโจมตีไทยครั้งใหญ่เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องร้อนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ยังกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก เพราะนี่คือการปะทะกันของสองประเทศเพื่อนบ้านที่มีประวัติศาสตร์ความขัดแย้งยาวนานกว่า 100 ปี เช้าวันนี้เวลา 5:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นมีรายงานว่ากองกำลังของกัมพูชาได้เคลื่อนกำลังเข้ามาในเขตชายแดนฝั่งไทยโดยไม่แจ้งล่วงหน้าปืนใหญ่ถูกนำมาตั้งไว้ในตำแหน่งยุทธศาสตร์ มีเสียงปืนดังสนั่นไปทั่วบริเวณ เสียงระเบิดต่อเนื่องกว่า 15 นาทีทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ชายแดนต้องรีบอพยพออกจากพื้นที่โดยด่วน รถบรรทุกทหารรถหุ้มเกราะและเฮลิคอปเตอร์ของทั้งสองฝ่ายต่างเคลื่อนกำลังเข้าสู่พื้นที่ปะทะ สถานการณ์ตึงเครียดอย่างยิ่ง ผู้สื่อข่าวที่อยู่ในพื้นที่รายงานว่ามีเปลวไฟและควันดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง เสียงไซเรนของหน่วยกู้ภัยดังลั่นชาวบ้านหลายร้อยคนถูกอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว โรงเรียนและวัดในพื้นที่ถูกใช้เป็นจุดรวมพล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเร่งตั้งเต็นท์ปฐมพยาบาลเพื่อรองรับผู้บาดเจ็บ โฆษกกองทัพไทยออกมาแถลงว่าไทยจำเป็นต้องตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศ กำลังเสริมจากหลายกองพลถูกส่งเข้าไปยังพื้นที่ชายแดนอย่างเร่งด่วน เครื่องบินรบ F-16 ถูกสั่งให้บินลาดตระเวนเพื่อควบคุมสถานการณ์และป้องกันไม่ให้ความเสียหายลุกลาม ขณะที่กัมพูชากล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายยิงก่อนทำให้ต้องตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง นักวิเคราะห์การเมืองระหว่างประเทศมองว่าการปะทะครั้งนี้อาจไม่ใช่เหตุการณ์เล็กๆ เพราะทั้งสองฝ่ายต่างมีความตึงเครียดสะสมมานาน ทั้งเรื่องข้อพิพาทชายแดน เรื่องสิทธิการครอบครองพื้นที่ใกล้ปราสาทพระวิหาร และการสร้างถนนตัดผ่านพื้นที่ทับซ้อน การปะทะในครั้งนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ใหญ่กว่า ในกรุงเทพมหานครรัฐบาลเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานความมั่นคงอย่างเร่งด่วน นายกรัฐมนตรีกล่าวในที่ประชุมว่าประเทศไทยต้องรักษาความสงบเรียบร้อยและไม่ยอมให้มีการรุกล้ำอธิปไตยอย่างเด็ดขาด มีการสั่งปิดด่านพรมแดนชั่วคราวและยกระดับการรักษาความปลอดภัยสูงสุดในพื้นที่เสี่ยง สื่อทั่วโลกให้ความสนใจกับเหตุการณ์นี้ CNN BBC Al Jazeera ต่างรายงานสดและวิเคราะห์สถานการณ์ บางสำนักข่าวถึงกับใช้คำว่า สงครามย่อมๆ เพราะการใช้กำลังทางทหารครั้งนี้ไม่ใช่แค่การยิงขู่หรือการปะทะขนาดเล็ก แต่เป็นปฏิบัติการเต็มรูปแบบที่มีการใช้ทั้งปืนใหญ่และเครื่องบินรบ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้พื้นที่ปะทะให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาว่าพวกเขาต้องหนีออกจากบ้านโดยไม่ได้เก็บข้าวของอะไรเลย เด็กๆร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวหลายครอบครัวต้องพลัดพรากกันเพราะรีบหนีเอาชีวิตรอด บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหล นักเศรษฐศาสตร์เตือนว่าหากความขัดแย้งยืดเยื้อ อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างรุนแรง โดยเฉพาะการค้าชายแดนที่มีมูลค่าหลายพันล้านบาทต่อปี นักลงทุนต่างชาติอาจชะลอการลงทุน การท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคอีสานอาจหยุดชะงัก ส่งผลต่อรายได้ของประชาชนในวงกว้าง องค์การสหประชาชาติออกแถลงการแสดงความกังวลอย่างลึกซึ้ง เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงทันทีและเปิดโต๊ะเจรจาโดยเร็ว ขณะที่สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาเซียน เตรียมเรียกประชุมฉุกเฉินเพื่อหาทางไกล่เกลี่ย ในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพและวิดีโอของเหตุการณ์อย่างกว้างขวาง #Pray for Thailand และ #Cambodia Conflict ติดเทรนด์ในทวิตเตอร์หลายคนแสดงความเป็นห่วงและเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศหันมาเจรจาแทนที่จะใช้กำลัง สถานการณ์ในขณะนี้ยังไม่สงบเสียงปืนยังคงดังเป็นระยะเจ้าหน้าที่เตือนประชาชนให้อยู่ห่างจากพื้นที่เสี่ยง และเตรียมพร้อมสำหรับการอพยพหากสถานการณ์เลวร้ายลง เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบททดสอบสำคัญสำหรับผู้นำทั้งสองประเทศ ว่าจะเลือกใช้สติและสันติวิธีหรือจะปล่อยให้สถานการณ์บานปลายจนเกิดความสูญเสียมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเตือนว่าหากมีการปะทะกันต่อเนื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศอาจถดถอยอย่างรุนแรงและส่งผลกระทบต่อภูมิภาคในระยะยาว เราทุกคนคงได้แต่ภาวนาให้เหตุการณ์นี้ยุติโดยเร็ว เพื่อปกป้องชีวิตของผู้บริสุทธิ์และสร้างสันติภาพให้กลับคืนสู่ภูมิภาคอีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์ปะทะรุนแรงในช่วงเช้า บ่ายวันเดียวกันสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายเสียงปืนใหญ่ยังดังต่อเนื่องทุกๆชั่วโมงกองทัพไทยได้ส่งกำลังเสริมจากจังหวัดใกล้เคียงเข้ามายังพื้นที่อย่างต่อเนื่อง มีการปิดถนนสายหลักเพื่อใช้เคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ รถถังรถหุ้มเกราะและกองกำลังพิเศษถูกส่งเข้าไปประจำการในพื้นที่ยุทธศาสตร์ หน่วยข่าวกรองรายงานว่ากัมพูชามีการระดมพลครั้งใหญ่กว่าปกติและอาจมีการเตรียมการโจมตีระลอกใหม่ กองทัพไทยจึงสั่งยกระดับความพร้อมจากสีเหลืองเป็นสีแดง นั่นหมายความว่าอยู่ในระดับพร้อมรบเต็มที่ ชาวบ้านในจังหวัดชายแดนยังคงตื่นตระหนก หลายครอบครัวต้องนอนในศูนย์อพยพกลางสนามกีฬาและโรงเรียนท้องถิ่น เด็กเล็กบางคนมีอาการหวาดกลัวจนร้องไห้ไม่หยุด เจ้าหน้าที่สาธารณสุขต้องส่งนักจิตวิทยามาช่วยดูแลสภาพจิตใจของเด็กๆ ในกรุงเทพมหานครมีการจัดชุมนุมเล็กๆ หน้าองค์การสหประชาชาติเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลหาทางเจรจาและหยุดความรุนแรงโดยเร็วที่สุด นักศึกษาและประชาชนจำนวนมากออกมาแสดงจุดยืนไม่ต้องการให้ประเทศเข้าสู่ภาวะสงคราม สื่อสังคมออนไลน์ยังคงเต็มไปด้วยคลิปวิดีโอสดจากพื้นที่ปะทะ มีภาพรถถังเคลื่อนพลเสียงเครื่องบินรบดังสนั่นและภาพเปลวไฟยามค่ำคืนที่ทำให้หลายคนรู้สึกหวาดกลัวและสะเทือนใจ คลิปเหล่านี้ถูกแชร์ไปทั่วโลกและทำให้ประชาคมนานาชาติจับตามองอย่างใกล้ชิด ต่างประเทศเริ่มออกคำเตือนการเดินทางมายังไทย โดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สายการบินบางแห่งประกาศเลื่อนเที่ยวบิน และนักท่องเที่ยวหลายพันคนรีบเดินทางออกจากพื้นที่ใกล้ชายแดนเพื่อความปลอดภัย โรงแรมและรีสอร์ทในจังหวัดชายแดนรายงานว่ามีการยกเลิกการจองจำนวนมาก ในด้านเศรษฐกิจตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงทันทีหลังข่าวปะทะถูกเผยแพร่ นักลงทุนต่างชาติชะลอการลงทุนค่าเงินบาทผันผวนอย่างรุนแรงนักวิเคราะห์เตือนว่าหากเหตุการณ์นี้ยืดเยื้อนานกว่า 2 สัปดาห์ อาจกระทบ GDP ของประเทศอย่างมีนัยสำคัญ องค์การสหประชาชาติประกาศว่าจะส่งผู้แทนพิเศษเดินทางมาที่กรุงเทพมหานคร เพื่อหารือกับรัฐบาลไทยโดยตรงและเตรียมส่งคณะผู้สังเกตการณ์ไปยังพื้นที่ชายแดนเพื่อเก็บข้อมูลสถานการณ์จริง สมาคมอาเซียนก็มีการเรียกประชุมฉุกเฉินผ่านระบบออนไลน์ เพื่อหาข้อเสนอแนะให้ทั้งสองฝ่ายยุติความรุนแรง ในช่วงค่ำกองทัพไทยได้ประกาศเคอร์ฟิวในบางพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของประชาชน ห้ามออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกา ถึง 4 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารออกตรวจตราอย่างเข้มงวด แม้สถานการณ์จะรุนแรงแต่เสียงของประชาชนยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ หลายคนหวังให้รัฐบาลทั้งสองประเทศใช้วิธีการทางการทูตและการเจรจา หยุดการสูญเสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์ เพราะทุกนาทีที่ผ่านไปมีความเสี่ยงที่จะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเตือนว่าหากการปะทะดำเนินต่อไปโดยไม่มีการควบคุม ความขัดแย้งอาจขยายวงกว้างจนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ และอาจมีประเทศที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งจะยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนและแก้ไขยากขึ้น คืนวันเดียวกันนายกรัฐมนตรีไทยกล่าวสุนทรพจน์ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ ขอให้ประชาชนมั่นใจในศักยภาพของกองทัพไทยและเรียกร้องให้ประชาชนไม่เผยแพร่ข่าวลือที่อาจสร้างความแตกตื่น ในขณะเดียวกันก็ย้ำว่ารัฐบาลจะพยายามอย่างเต็มที่ในการหาทางออกอย่างสันติ ความตึงเครียดในภูมิภาคยังคงอยู่ในระดับสูง แต่หลายฝ่ายยังคงหวังว่าทั้งสองประเทศจะยอมถอยคนละก้าวเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามที่อาจสร้างบาดแผลยาวนานให้กับประชาชนทั้งสองฝ่าย นี่คือเหตุการณ์ล่าสุดที่เรานำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเราจะรีบนำมารายงานทันทีโปรดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญ หลังจากที่เรารายงานสถานการณ์ล่าสุดไปแล้ว ใน part 3 นี้เราจะมาวิเคราะห์เชิงลึกถึงสาเหตุ ความเป็นมาและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจภาพรวมของความขัดแย้งครั้งนี้ได้ชัดเจนมากขึ้น ก่อนอื่นเราต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศนี้มีรากเหง้ามายาวนานตั้งแต่สมัยอาณาจักรโบราณ พรมแดนระหว่างสองประเทศถูกกำหนดโดยแผนที่ของฝรั่งเศสในยุคอาณานิคม ซึ่งหลายครั้งไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงในทางภูมิศาสตร์ ปัญหานี้สะสมเรื่อยมาและปะทุขึ้นเป็นระยะระยะโดยเฉพาะในพื้นที่รอบปราสาทพระวิหาร อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้นคือเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ พื้นที่ชายแดนบางแห่งมีแหล่งแร่และทรัพยากรสำคัญที่ทั้งสองประเทศต้องการควบคุม เพื่อใช้พัฒนาเศรษฐกิจของตนเอง เมื่อผลประโยชน์ทับซ้อนความตึงเครียดก็ปะทุขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงให้ความเห็นว่า การโจมตีครั้งนี้อาจเป็นการทดสอบขีดความสามารถของกองทัพไทยและทดสอบท่าทีของรัฐบาลไทยต่อปัญหาชายแดน ขณะเดียวกันก็อาจเป็นสัญญาณทางการเมืองภายในของกัมพูชา ที่ต้องการแสดงให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลเข้มแข็งและพร้อมปกป้องอธิปไตย ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ใช่แค่ด้านความมั่นคง แต่ยังรวมถึงเศรษฐกิจสังคมและการทูตหากสถานการณ์ยืดเยื้อนักลงทุนต่างชาติอาจถอนการลงทุน การค้าชายแดนจะหยุดชะงักชาวบ้านหลายพันครอบครัวต้องสูญเสียที่ดินและบ้านเรือน การศึกษาของเด็กๆจะได้รับผลกระทบโรงเรียนต้องปิดยาว ในระดับภูมิภาคหากไทยและกัมพูชาไม่สามารถหาทางออกที่สันติได้ อาจทำให้อาเซียนเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่ เพราะหลักการของอาเซียนคือการเคารพอธิปไตยของกันและกัน และส่งเสริมสันติภาพในภูมิภาคการมีความขัดแย้งระหว่างสมาชิกอาเซียนอาจทำให้ภาพลักษณ์ของภูมิภาคเสียหาย ในเวทีโลกประเทศมหาอำนาจต่างๆกำลังจับตามองเพราะภูมิภาคนี้เป็นเส้นทางการค้าสำคัญ หากความขัดแย้งลุกลามจนกระทบเส้นทางโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ จะทำให้เศรษฐกิจโลกสั่นสะเทือน หลายประเทศอาจเข้ามาไกล่เกลี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายลง เราจำเป็นต้องตั้งคำถามสำคัญว่า อะไรคือทางออกของปัญหานี้ ผู้เชี่ยวชาญเสนอว่าทั้งสองประเทศควรหันหน้าเข้าสู่โต๊ะเจรจาภายใต้การดูแลขององค์การสหประชาชาติหรืออาเซียน เพื่อหาข้อยุติอย่างเป็นธรรมอาจมีการจัดตั้งคณะกรรมาธิการร่วมเพื่อกำหนดเส้นเขตแดนที่ชัดเจน และสร้างเขตกันชนเพื่อลดความเสี่ยงขององค์การปะทะในอนาคต สุดท้ายนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชีวิตของผู้บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวกัมพูชา ต่างก็เป็นเพื่อนบ้านที่เคยพึ่งพาอาศัยกัน การสูญเสียชีวิตของประชาชนไม่ควรเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองหรือดินแดน เราหวังว่าผู้นำทั้งสองประเทศจะเลือกใช้สติและเหตุผล นำประเทศของตนออกจากความขัดแย้ง และสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนให้กับภูมิภาคนี้ เพื่อให้คนรุ่นต่อไปได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ติดตามความคืบหน้าได้ที่ช่องของเรา หากมีข่าวด่วนหรือการเจรจาครั้งสำคัญ เราจะรีบนำมารายงานให้คุณผู้ชมทราบก่อนใคร หลังจากผ่านไปกว่า 24 ชั่วโมงสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง มีรายงานว่ากองทัพทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังและมีการปะทะประปรายตลอดทั้งคืน เสียงปืนใหญ่ยังดังเป็นระยะระยะและมีการยิงพลุส่องสว่างตลอดแนวชายแดน หน่วยข่าวกรองไทยเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่า กัมพูชาอาจได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศ ซึ่งอาจทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นหากความขัดแย้งยืดเยื้อ ขณะเดียวกันกองทัพไทยได้ประกาศเพิ่มกำลังพลอีก 5 กองพันและย้ายเครื่องบินรบบางส่วนไปประจำการใกล้พื้นที่ปะทะ เพื่อเตรียมรับมือหากสถานการณ์บานปลาย มีรายงานผู้บาดเจ็บเพิ่มขึ้นทั้งทหารและพลเรือน โรงพยาบาลในจังหวัดชายแดนเต็มไปด้วยผู้บาดเจ็บ เจ้าหน้าที่กู้ภัยทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยและแจกจ่ายอาหาร น้ำดื่มรวมถึงเวชภัณฑ์ให้กับศูนย์พักพิงชั่วคราว ขณะที่ฝั่งการเมืองในประเทศเริ่มเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก พรรคฝ่ายค้านเรียกร้องให้รัฐบาลชี้แจงและหาทางเจรจาอย่างเร่งด่วนเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียชีวิตมากขึ้น ประชาชนหลายกลุ่มออกมาทำกิจกรรมจุดเทียนภาวนาเพื่อสันติภาพในหลายจังหวัด ในระดับนานาชาติประเทศต่างๆ เริ่มเสนอความช่วยเหลือทางการทูต บางประเทศเสนอเป็นคนกลางเพื่อไกล่เกลี่ย ขณะที่องค์การสหประชาชาติได้ส่งผู้แทนเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานคร แล้วเพื่อเข้าพบนายกรัฐมนตรีไทย นักวิเคราะห์ระบุว่าสถานการณ์ในตอนนี้อยู่ในจุดชี้เป็นชี้ตาย ว่าจะคลี่คลายหรือบานปลายหากการเจรจาไม่เกิดขึ้นภายใน 72 ชั่วโมงข้างหน้ามีโอกาสสูงที่สถานการณ์จะลุกลามจนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ ซึ่งจะสร้างผลกระทบมหาศาลต่อทั้งสองประเทศ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจที่อาจรุนแรงขึ้น ราคาสินค้าพื้นฐานเริ่มปรับตัวสูงขึ้นในบางพื้นที่ เนื่องจากการขนส่งถูกตัดขาดการค้าชายแดนหยุดชะงักนักธุรกิจในพื้นที่เริ่มประสบปัญหาขาดสภาพคล่อง ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติยกเลิกการเดินทางเข้ามาในพื้นที่เสี่ยงอย่างต่อเนื่อง ในแง่ของภาพอนาคตหากทั้งสองประเทศสามารถเจรจาหาข้อยุติได้ในระยะเวลาอันใกล้ นี่อาจกลายเป็นบทเรียนสำคัญและเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือครั้งใหม่ อาจมีการตั้งเขตปลอดทหาร DMZ คล้ายกับระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ และสร้างกลไกตรวจสอบร่วมเพื่อลดความขัดแย้งในอนาคต แต่ถ้าทั้งสองฝ่ายยังไม่ยอมถอยและปล่อยให้ความรุนแรงดำเนินต่อไป ภาพอนาคตอาจมืดมน เศรษฐกิจจะทรุดหนักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านจะเสียหาย และประชาชนในพื้นที่ชายแดนจะต้องเผชิญกับความกลัวและความไม่แน่นอนในชีวิตประจำวันต่อไป สิ่งที่ผู้ชมทุกคนสามารถทำได้ตอนนี้คือการติดตามข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ไม่แชร์ข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน และร่วมภาวนาให้เหตุการณ์นี้คลี่คลายลงโดยเร็วที่สุด ทีมข่าวของเราจะเฝ้าติดตามทุกความเคลื่อนไหวและนำเสนอข้อมูลล่าสุดให้คุณผู้ชมทราบตลอด 24 ชั่วโมงเพราะนี่ไม่ใช่เพียงแค่ข่าวทั่วไป แต่นี่คือเรื่องราวที่จะกำหนดอนาคตของทั้งสองประเทศและภูมิภาคนี้